เออเหลือเยอะไหมเราอุ้มน้อยเราเพื่อเพื่อได้อุ้มไงมันจะได้แตกลังไงตี เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไม่ได้อุ้มเลยอ่ะมันมันจะ
มึงมึงจะเล่นแยกไม่ได้นะแยกมึง
ใหญ่ต้องอุ้มใหญ่ต้องอุ้มใหญ่
ฟังฟังฟังมาลีโก้มาลีโก้
มารีกรุ๊ปที่บ้านดีกว่าไปบ้าน ไปไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
บ้านบ้านบ้าน
เราได้ศพมาแล้วอุ้มเรื่อยๆเดี๋ยวเอาตัวหลุดเอาถ้าเราไม่ได้อุ้มคือมันมันจะเซตเหมือนเดิมเว้ยถ้ากลับไม่ได้ตีกันเลย
ฟังกูนะมึงอย่าแยกแม้แต่คนเดียวมึงรวมกับเพื่อนนะมึงอย่าแยก
ไหนร่วมไหนร่วมไหน
เจอกันบ้านมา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 เจอกันบ้าน
บ้านบ้าน
เตรียมเตรียมที่ล็อกล็อกแขน
มันไม่ไหวมันไม่ไหวกูบอกแล้วมันไม่ไหวเฮีย
เช็คคนอุ้มหน่อยดิเช็คคนอุ้มหน่อยดิใครอุ้มบ้างพูดหน่อย
มา
พูดชื่อหน่อย
คนอุ้มพูดชื่อหน่อย
เราเลยนะเว้ยเฮียมันอาศัยชุบอย่างเดียวเลย
ไม่
ไหวแล้ว
เฮ้ย
เจอกันบ้านเจอกันบ้านเจอกันบ้าน
พวกชุบป่ะไอ้พวกพวกอุ้มอ่ะไปไหนอะโหล
อุ้มอยู่ในวอลเปล่าหนู
อุ้ม เกมไปหมดป่ะ
รถมันอยู่ในวอลดิ แต่พี่เห็นขับคนนึงขับเหินไปตรงสเตเดียมแล้วอุ้มอยู่อ่ะ
เกมหมดแล้วป่ะเพราะว่าตำรวจมาเยอะเว้ย
ตรงนั้นตอนนี้
สาราจีนะครับพี่
ใครอุ้มใครอุ้ม
ที่บ้านก่อน
เตรียมเตรียม
เฮ้ยมีใครโดนมีใครเป็นตัวหลุดมันเปล่าแจ้งนะเว้ย
ตลาดกลางนี่นะแต่มัน
เอ็มเอ็มพี่ชลีอุ้มศพ
พี่พิงพี่พิงโดนใครพี่
พี่ไม่ได้อุ้ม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 
อุ้มพี่จุกเหรอพี่จุกเหรอ
เออมึงพูดสิสัตว์ เป็นเฮียอะไรถามอยู่
กันบ้านทุกคนเลย
พี่พิงพี่โดนมาพี่พิง
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว
โอเคกลับกลับบ้านมา
เอาให้ร่อนเลยเอามือดีอุ้มมือดีต้องมาอุ้มมือดีมาไม้หนึ่งอ้อนมา
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
โดนไหมให้พ่อด่ากู
อยู่บ้านกันหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อแม่ด่ากู ตะโกนดิ
ใครอุ้มอยู่อ่ะไอ้จุกเหรอ
อยู่ครับเนี่ย
อ้อนอยู่ไหนอ้อนไอ้ร่อนร่อน
มึงรีบมานะเว้ยตอนเนี้ย
มีใครอยู่บ้าง
ไปไปเข้าไปในบ้านสิเข้าไปในบ้านสิไปเอาศพมา
ใครเอาใครเอา
แก๊ปพี่แก๊ปหอบเปโดนไปยังอ่ะ
มีมีใครอยู่ในเมืองไหม
พี่พิงโดนอะไรพี่
เกมแล้ว
เฮ้ยกูว่ากูว่าตอนเนี้ยกลับรีบกลับมารีบกลับมารีบกลับมาแล้วเราเราต้องเอาต่อเราต้องไปเอามันต่อเว้ย
กลับบ้านทุกคน
อาตีตรงนั้นอยู่ไหนครับอาตีอาตีตรงนั้นอยู่ไหน
วิ่งโดนไล่ไม่ใช่ โดน
ต้องขึ้นหน่อย
เรื่องไหนพี่เอง
เอามารวมมารวม
พิงมารีบพิงมาเพื่อนอยู่
เรามาบ้านได้ก่อนมันไปเลเวลล่างแน่นอนเรามาถึงบ้านก่อนเลย
ฝากฝากครบพาเข้าเมืองกันดิมันตำรวจรถมันเร็วกว่า
ได้อยู่นะบ้านพฤษภา
ไอ้เธอจับกลุ่มใหญ่นะจับกลุ่มใหญ่แล้วมึงต้องต่อตอนเนี้ยมึงต้องต่อพวกอุ้มปล่อยไปเลยพวกอุ้มมึงเล่นเล่นให้ได้ คนกันคนบ้านอ่ะอยู่แค่สองคนพอจับแล้วนอกนั้นจับกลุ่มใหญ่ไว้
เออนะจะไม่เจอแล้ว
เนี่ยบ้านกูพิงรอดไหม
เว้ยแม่งปิดตัวชุบไม่ได้เลยพวกเราอ่ะไอ้เหี้ยแม่งถีบเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้
คนมันเยอะนะครับลุงรถก็เยอะด้วย
เออแม่งทำไมกูกูถีบแม่งบางคนแม่งก็ไม่ไม่ไม่ลุกนะไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
มันหน่วงมันหน่วงครับภาพ
แต่เพื่อนเราทำดีแล้วครับแค่เราแค่เราทำดีก็โอเคแล้ว ไม่ตายกันหมดก็โอเคแล้ว
เว้ยถ้าได้นานกว่านี้แม่งหมดแน่นอนสัตว์ร้อยเปอร์เซ็นต์
รวมรวมบ้านนะรวมบ้านนะ
ถ้านานกว่านี้ผมบอกเลยว่าหมดไอ้เหี้ยแต่แม่งไฟกันนานเกินอ่ะไอ้เหี้ย ไปเฮ้ยเร็ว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 
ช้าอย่าช้า
เร็วเร็ว
ขอขอยากันหน่อยขอยากันหนึ่งหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามเก้า
เร็วเร็วตำรวจมาแล้วมึงเห็นเปล่า มาเยอะแล้วเห็นไหม เร็วมึงเห็นปะน่ะ
ครับลุงลุงเฮ้ยใครว่าใครว่างขึ้นบนบ้านให้ให้หน่อย
มาพี่มาคือบนเล่นเล่นบนบ้านมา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 
อย่าอย่าลากตำรวจเข้ามาอย่าลากตำรวจเข้ามา เฮ้ยรีบช่วยเพื่อนรีบช่วยเพื่อนแล้วให้เพื่อนออกไปอย่าลากตำรวจเข้ามา เพื่อนเข้ามา
ไม่มึงเอาไอ้นี่ไปก่อนในบ้านของในในตู้ใช้ได้ปะวะในตู้รวมอ่ะ ใช้ได้ปะวะ
ได้ดิได้ของใช้ได้หมด
ใช้ได้พี่ใช้ได้พี่
ใช้ได้มึงเอาไปดิ
ใช้ได้หมด
มึงไปขอไอ้พวกกุญแจตู้ก่อนเลยเอาไปประทังก่อนเพราะว่าตอนนี้ต้องรวมกันเยอะถ้ามึงแยกไปไปเจอมันเนี่ยมึงหลุดเนี้ยตัวไอ้เพื่อนเชื่อกู
เราเปิดฮาคีครับเพราะตำรวจระบาดแล้วเมื่อกี้ที่เราได้อยู่ไง
มันเริ่มออกมาแล้วมันเริ่มออกมาแล้วมันเริ่มออกมาแล้ว มันเริ่มออกมาแล้ว
ใครพี่
พวกมันน่ะตำรวจมันเริ่มออกมาแล้ว
อยู่ไหนมันออกมาไหนมันออกไหนไปเถอะ
ถ้าตำรวจทิมมึงมึงไม่เล่นบ้านนะไม่เล่นบ้านถ้าตำรวจทิมไม่เล่นบ้านนะ
ตำรวจหน้าบ้านโนโม่ขับผ่าน
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
เราอุ้มเยอะบ้านเรา
อันนี้เซิร์กเหรอ
เฮ้ยเจอมันที่ไหน
เซิร์กมาเดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้มาเอาศพมา
มามาโอ้ยไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่ตดผมจัดเลยนะลุงเนี่ยให้ผมหน่อยนะแล้วแล้วตุนบอกนะ
ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรถกูมันแรงอยู่เดี๋ยวกูลอกให้มึงไปไฟใหญ่ก่อนมึงไปไฟใหญ่ก่อน
ได้ได้ได้
ขนาดนั้นเลย
มันมันรู้ผมเล่นยังไงพี่มันจะวาง
พี่พิติเจอเจอวันที่ไหนแจ้งแจ้งหน่อยนะพี่พิติ ตอนนี้คนที่บ้านอยู่พี่
ไม่เจอไม่เจอ
ตำรวจน้อยนะว่าเราเราดึงบ้านได้นะ
อุ้ยเฮียแม่งใครยิงกูไว้สัตว์แป๊บนึงมาช่วยก่อนปั๊ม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 
ได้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 
ไปครับ
เจอลงไป
ไอ้เฮียแม่งยิงได้ไงไม่รู้ไอ้สัตว์ กลับมาแล้วกลับบ้านมาแล้วกลับบ้านมาแล้วไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เฮียเฮ้ย อุ้ยเฮียกูตกน้ำไอ้สัตว์
กิ้งลงกิ้ง
เว้ยพวกมึงแม่งขับมาจนกูต้องหลบไม่ถูกเลย ไม่ตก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 
ต่อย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 รอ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 ช่วยได้รอช่วยได้
ตรงปั๊มน้ำมันรถขาวเยอะ
อยู่แล้วตำรวจเขาไม่จับ
น้ำมันไหนพี่ปั๊มน้ำมันไหน
ไหม
เฮ้ยปั๊มน้ำมันซ้ายเนี่ยปั๊มน้ำมันซ้าย
วาเลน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 
อ๋อไม่ใช่ไม่
วาเลนวาเลนวาเลน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ข่าวเหมือนกันข่าวเหมือนกัน
ทีมบ้านค้าแม่งก่อนแล้วเอามาต่อ เอาพวกมันอ่ะ อีก็แน่นอนมารวม
อยู่ปั๊มไม่รอดหรอกตำรวจเยอะจัดไอ้สัตว์
รอดรอดรอดเปิดประตูสิสัตว์ รอดรอด
รอดลุงตามลุง
นั่นแหละพวกมึงไปเล่นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมเดี๋ยวกูออกจากคุกมาเองมึงต้องได้เพิ่มกว่านี้กูล่อให้สุดกำลังเลย
ไม่มันมันจะไปตามลุงเฮ้ยมึงฟังมันจะตามลุงเพราะเคสเพื่อนมันกดอยู่แล้วออกนอกบ้านมามันก็ตามลุงแล้ว
เอาเออได้เอาพี่เพราะว่ากำลังใจพี่
มันมันตามลุงไงหมายถึงว่าลุงจะเจอไอ้พวกมหาปืนไล่ยิงไล่ปั๊มไง
เป็นล่าขาว
โอ้ยอันนี้ยิงพร้อมชนเลยนะหัวส้ม
ซ่อมไปเลยครับซ่อมไปเลยเทคสองเทคสองเทคสอง
เชียร์รถตำรวจแม่งโคตรแรงเลยสัตว์ประเด็นมันเข้าเมืองไม่ได้ดิเหี้ย
เทรดคนที่หมดจริงๆอะไปไปได้แต่มึงต้องดูด้วยนะว่ามันอยู่หรือเปล่าถ้าหมดจริงๆเอาตัวที่หมดตัวจริงๆอะ
กูเข้าเมืองไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกูอยากเข้าเมืองว่ะตอนเนี้ยเข้าเมืองยากจัดเลยตำรวจตำรวจกูโดนกูแตกล้อนึง
มาในบ้าน
ไม่ถ้ากูถ้ากูเข้าเมืองได้อะกูจบเลยเว้ยกูได้หมดกับสองล้อแล้วไอ้เหี้ยทางทางไอ้นี่เลยทางเอ่อสามล้อแล้วไอ้ตรงไอ้ตรงตรงมาเมืองอะตรงเข้าเมืองอะ
ไม่ต้องมาเยอะ
ต้องมาเยอะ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 
ลงได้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 
กูขับทางธรรมดามึงกูขับทางธรรมดามึงอย่าสวนมาแค่นั้นแหละ
เออบอกตำรวจบอกตำรวจให้ลุงมึงเอาขวาหน่อยชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อยชิดขวาเราชิดขวาเราซ้ายลุงนะลุง
อย่าสวนทาง
ซ้ายลุงระวังโอเคบล็อกบล็อกบล็อกตำรวจบล็อกตำรวจบล็อกบล็อกหน่อยบล็อกบล็อกตำรวจบล็อกตำรวจหน่อยคนอยู่นะ
อันนี้ตำรวจชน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 
ตำรวจชนเทคสอง
รอตำรวจ
ตำรวจเด็ดขาดนะตอนเทค
ไอ้ยิงเด็ดขาดเลยใหญ่
ไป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 ระวังระวังระวัง
ถ้าไม่
ชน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 ไอ้เหี้ยเอ้ยตำรวจแม่งชนกูอีกแล้วไอ้สัตว์
ตำรวจใจเย็น
ตำรวจโอ้โหตำรวจ
ย่าใจเย็นย่าข้างหลังใจเย็นครับ
ไม้หมดนะไม้หมดนะ
ไม่ไม่ญาติเขาชนตำรวจมากูไม่ได้ชนเราไปกันเยอะมึงช่วยลุงก่อนมึงช่วยลุงก่อนเออเออช่วยลุงอยู่ไปไปไปลุงผมบอกให้
เฮ้ยมันน่าจะเข้าบ้านแล้วนะมันน่าจะเข้าบ้านแล้วนะ
ไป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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเราเยอะไปไปผมบอกอยู่หลังอยู่ไปไปไปชิวลุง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 ชิว
มันขับไปบ้านเราเยอะมากมันขับไปบ้านเราเยอะมากผมเห็น
แต่มันเห็นจ้า
ใช่ใช่
มามามา มารวมบ้านมารวมบ้านมารวมบ้าน
มารวมบ้านมารวมบ้านมารวมบ้าน
ได้มาเล่นบ้านได้มาเล่นบ้านได้มึงมา
ตำรวจไปเอาของในบ้าน
ไปเอาของในบ้าน
ไอ้ไอ้ไอ้คนเปิดตู้ได้ไปเอานี้กูรออยู่กูรออยู่กูดูให้มันมาหรือยังกูดูให้
เอาของในบ้านให้เพื่อนหน่อยเอาของในบ้านให้เพื่อนหน่อย
ตำรวจลงบ้าน
เฮ้ยเปิดประตูบ้านให้กูหน่อยดิไม่มีใครเปิดประตูบ้านให้กูเลยอ่ะ
ออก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 
ไม่มีใครเปิดประตูบ้านให้กูเลยเปิดประตูบ้านหน่อย
มันจะรอมันจะรอ
เปิดประตูบ้านหน่อยเปิดประตูบ้านหน่อยเปิดไม่ได้ ไม่มีใครเปิดประตูลงรถเว้ย
ไม่มีใครอยู่เลยในโรงตรงนั้นน่ะ
เราไม่ไปครับ
ตำรวจล้นบ้านแล้ว
เกินสามสิบอ่ะ
ตำรวจล้นบ้านแล้ว
กวาดมาแล้วกวาดมาแล้วกวาดมาแล้วไอ้เหี้ยกูโดนยิงแน่นอนสัตว์
ลุงมันเยอะจัด
มันจะมันตลบมันจะตลบหลัง วันนี้มันรออยู่ เฮ้ยเช็คบนเขาหน่อยดิ เช็คบนเขาเช็คตรง
อยู่บนเขาผมอยู่บนเขาพี่
เขาเราเราอยู่บนเขาตอนนี้
กวาดมาแล้วกวาดมาแล้วกวาดมาแล้ว
ไม่เยอะอยู่บนเขาแต่ไม่หมด
เฮ้ยมันเล่นผมในเมืองนะมันจะเอาผมนะผมโดนไล่แบบเต็มมากเลยอยู่ในเมือง
เฮ้ยกวาดมาแล้วเดี๋ยวกูพยายามเดี๋ยวพยายามซึกแซกก่อนแป๊บนึง
ยางลุงออกยางให้รอเซตบ้านเหมือนเดิมเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมรอรอ
กูได้โค้งแล้วกูได้โค้งแล้วถ้ากูได้โค้งจบแล้วถ้ากูได้โค้งจบเลยไปได้เลยไปได้เลยกูได้โค้งแล้ว
ไม่ไม่ปัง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 มึงมาคุบแล้วมึงไปไปขาของในเลเบลมันอยู่ในเมืองไปในเลเบลทะเลทรายมาคุบคุบใหญ่ มาเจอปั๊ม
ใหญ่
เลเบลทะเลทรายมา
กูสู้นะไม่มีใครอยู่บ้านแล้วนะ
เออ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 
ต้องรอตำรวจ
ไปออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยบ้านไม่ต้องมีแล้วไอรอนอ่ะกูต้องรอดไอ้นี่ได้ออนร่อนถ่วงเวลาให้เยอะที่สุด
เลเบลทะเลทรายนะเอาด่วนเลยนะด่วนเลย
เลยครับ
เออ
ร่อนฝากที่ร่อนร่อนฝากหน่อย
ใจน้องมั่นใจน้อง
รอฟังหน่อยน้องฟังหน่อย
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
อยู่กับผมอะประมาณนั้นอะ ทุบใหญ่รีของเลเบล
เชื่อมั่นเลยเมลอนเชื่อมั่น
นะครับ
ไม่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 เสร็จเตะนะมาเลยนะมา
นะใครเพิ่งขึ้นรถอ่ะพวกเราไปเลเบลทะเลทรายด้วยรีของนะ
กูได้จนกว่าน้ำมันกูจะหมดอ่ะนะ
ชนกันดีชนกันดีตรงน้ำ
ไว้ลุงเราเรารีไม่นานเดี๋ยวกลับไปช่วยเหมือนเดิม ด่วนเลยนะเรารีต่างคนต่างรีเสร็จไปเจอบ้านเหมือนเดิมนะ
ไม่ตกไม่ตกไปเลยไปเลยนะไม่ตก
ถ้ารีเสร็จไปเจอบ้านเหมือนเดิมนะ
ป่าไป
เพื่อนนะไปเลยนะ
รีรีพร้อมกันไปพร้อมกัน
ไปล้อหนึ่งนะโดนพวกมันยิงนะ
มีไว้
แล้วมีอยู่สองประเทศไอ้เหี้ย
เราเราเราเอาออกมาไม่ได้เลยเหรอหรือเอาออกมาได้นะ
ไม่ได้มันโดนโยนหมดเลยพี่บอกแล้วไงว่าห่อเดียวกับฮาคิมันหมดก่อน
ถ้ามันได้ฮาคิใช่ฮาคิมันหมดมันหมดก่อนไป
แจ้งว่าบ้านแตกนะครับ
เปิดเปิดถูกเวลามันเปิดถูกเวลาแล้วแหละแต่แค่เราปิดตัวไอ้นี่มันช้ามาก
ใช่ใช่มันช้ามันช้ามันเราปิดกันไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
แล้วมันแล้วมันวิ่งมันวิ่งจุกอ่ะมันวิ่งแบบไปชุบข้างในแล้วออกไปข้างนอกอ่ะอย่างเงี้ยเยอะ
ขึ้นรถนะไม่ไม่เออระเหยนะ
รถมันเยอะด้วยเว้ยตรงนั้นอ่ะ
ใช่แล้วมันมันอยู่หลืบเลย
อืม
เนี่ยไม่ได้ไม่ได้นัดไฟก็เป็นแบบนี้แหละมันก็ถือว่าโอเคอยู่
เดี๋ยวพวกมันนะ เฮ้ย
อันนี้ตอบไม่ได้เหรอครับมาชนเองนะ
ฮะไม่ได้กินนี่คุณขวางแบบว่าตอนผมขับมาคุณเลี้ยวเลยนะ
ไม่ถ้าผมขวางคุณก็ต้องหลบนะครับ
ฮะไม่แต่ไม่ตอนแรกคุณขวางงี้คุณผมมาปุ๊บคุณเลี้ยวงี้เลยนะ
อ่าไป
น้ำมันที่ปั๊มไม่เดียวนะครับพี่
บ้านแตกนะกำลังซ่อม
มามามา
เฮ้ยตรงกูเยอะในเมืองเยอะในเมืองเยอะเร็วๆในเมืองเยอะพวกมันเยอะจัด
มันโดนแล้วเนี่ยไอรอนโดนแล้ว
เออในเมืองเยอะจัดในเมืองเยอะในเมืองเยอะในเมืองเยอะ
ไหวอยู่แล้ว
เฮ้ยตำรวจไหว
ตำรวจไหวบอกว่าตำรวจขนาด
พี่เซิร์ฟอยู่ไหนพี่เซิร์ฟพี่
ชิวมันไม่มีบ้าน
ไปไหนต่อ
มันจะเปิดหามันจะเปิดหาคีเพื่อเคสเคสเดียวก็เอา
บ้านมาบ้านมาบ้านทุกคนมาบ้าน
บ้านใครเรียกของเสร็จแล้วเจอบ้านแล้วพี่มันจะเที่ยงคืนแล้ว
บ้าน
รวมบ้านก่อนไปรวมบ้านก่อน
รวมบ้าน
มันเปิดแล้วไม่แต่มันกินเวลาแค่ห้านาที
ต้องรีบมาต้องรีบมาต้องรีบมา
มาแล้วลุงมาแล้ว
จุดรวมของเราคือบ้านนะ
ลุงต่อช่วยลุงต่อ
ไม่ไม่ต้องช่วยกูไม่ต้องช่วยกูมึงมึงเล่นเลยเซิร์ฟมันอยู่ในเมืองเยอะมันอยู่ในมันอยู่ในเมืองเยอะมากต้องหาตัวหลุด
ไปใหญ่มามามาปุ๊บแล้วก็ปุ๊บไปบอกแม่งไปใหญ่ในเมืองเลยอันน่ะ
ไหนพี่จะลงไหน
รวมกันตรงนี้นี่รวมตรงบ้านดัมเฮดเก่าอ่ะดัมเฮดเก่าเนี่ยมันต้องขับไปถึงบ้านแล้วหรอกเพราะไงเข้าเมืองแล้ว
มามา
มารวมบ้านดัมเฮดเก่าในสี่แยกนี้เลยสี่แยกนี้เลย
มาบ้านโอที
บ้านโอทีนี่เลย
มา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 
มา
มาตินเอาลุงทอมออกมาด้วยนะ
ยานะบ้านโอทีอานะ
ซ่อมเสร็จเย็นนะ
เพื่อนรออยู่นะอย่าอยู่แถวปั๊มอย่าอยู่แถวปั๊มเยอะเดี๋ยวระเบิด
ปั๊มระเบิด
ซัดซัดไอ้ตัวที่มาช่วยช่วยเพื่อนอ่ะช่วยลุงอ่ะไอ้ไมลอนโดนเกมยังที่ลงรถ
โดนห่อแล้วพี่
อุ้มไปแล้ว
เดี๋ยวมึงดูไลน์กูกลับมานะเดี๋ยวกูจะไปหาพวกมึงนะเว้ยกูจะวนผ่านพวกมึงนะ
ใจเย็นนะเพื่อนเติมน้ำมันเหนือ
กูเล่นกูเล่นทางตรงได้ไม่เยอะนะเว้ยเฮียตำรวจรถมันแรง
เฮ้ยมีใครยังไม่มาเปล่าเดี๋ยวจะเคลื่อนเดี๋ยวจะเคลื่อนแล้ว
เดี๋ยวกูจะผ่านแล้วมันเฮดเก่านะมึงรอตัวตัวมันที่มันจะผ่านตามมาเลย
เมืองพอยเราคือเล่นในเมืองเราไม่เล่นนอกเมืองเราเล่นในเมืองเลยตำรวจมันเยอะมากสี่สองคนอ่ะ
มีใครยังไม่ยังไม่มาไหมมีใครไม่มาเปล่าที่มาจาก
กูผ่านมาแล้วนะกูผ่านมาแล้วนะมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงรอเลยมึงรอมึงรอมึงรอตัวหลุดเลย
ลงบอกให้ลงดิบอกให้ลงดิ
รอลงไว้รอลงไว้
ใกล้ปั๊มอย่าอยู่ใกล้ปั๊ม
ปั๊มนี้อยู่
อยู่แต่ในเมืองเหมือน
พี่เติมพวกเรามาครบแล้วพี่พวกเรามาครบแล้วพี่
ครบยังครบยังครบยัง
ไม่มีใคร
ใครใครยังไม่มาพูดใครยังไม่มาพูดนะเว้ย ใครไม่มาพูดเลย
ไปไปไป
เข้าเมืองมา
เคลื่อนเคลื่อน
เส้นเลลิเปอร์นะเลลิเปอร์
เฮ้ยตำรวจระเบิดตายตำรวจระเบิดตาย
เออไปไปไป
เฮ้ยอันนี้พวกมันปะไอรอนไอรอนรอดปะปะ
รอด
พี่อาลีพี่อาลีแคสออกมายังพี่อาลีแป๊บนึงเงียบก่อน
ไม่แคสไม่แคสไม่แคส
ไอหนึ่งนะตำรวจตายตาย
สองมีตำรวจตายสองชนน้องตาย
เออมึงกลับมาเลย
กูอยู่เส้นเลลิเปอร์นะเส้นเลลิเปอร์
ผมแคสอะอยู่บ้านอะอยู่ไหนครับ
โอเค
เปอร์ครับ
เลลิเปอร์เลลิเปอร์เลลิเปอร์
โอเคผม
กำลังเข้าเมือง
เจอในเมืองเลยเจอในเมืองเลยมาตินมามาเรียก
ได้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 
ไม่ใช่พี่เข้าเมืองมาเลยใครเซอร์ใครเซอร์พี่ใครเซอร์ไอเจเจ
รอดหายไปแล้วอ่ะ
เอาแต่รู้ไม่มัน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 อุ้มไม่ไหวหรอกมันกระจอกเชี่ย
มันเกมไปแล้วมันจะใกล้เกมแล้วเปล่า
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลย
ไม่กดแล้วเนี่ยได้เกมแล้วเปล่า
ปล่อยปล่อยมันอุ้มไปพี่ปล่อยมันอุ้มไป
เคสสองเคสนี่ปล่อยเลย
มันอุ้มยากปล่อยมัน
เสียเวลาเหี้ย
นี่นี่
ปล่อยปล่อยอุ้มไปเลยปล่อยอุ้มไปเลย
ปล่อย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 
ไปหน้าธนาคารใหญ่อ่ะ
ปล่อยปล่อยไม่ต้องสนใจปล่อยปล่อยปล่อย
กรุ๊ปใหญ่มันกรุ๊ปใหญ่มันอยู่ไหนวะไอ้เก๊
ในเมืองในเมืองในเมือง
มึงดูหน่อยดิ
เราอยู่ในเมืองแล้วอยู่
พี่
ไอ้เก๊มึงบินหาดิเจ๊กี้
ไปเอาฮอไหม
ไปเอาเลยไปเอามา
มาลงหน้ากระดาษพี่ตีดิมาลงหน้ากระดาษพี่ตีดิมารวมดิเร็วเดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยก
กระดาษอาติใช่ไหม
มามามาเรามาตินมาตินมามาตินมา
พี่ตีนะ
ฮอขึ้นฮอจอดเลย
รถผมมันไปไม่ได้อะรถมันบั๊กติดบ้าน
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเบิกแป๊บ
แต่มึงเคลียร์ของตัวเองให้ให้เรียบร้อยมาติน
ห่างมากเฮียไปไปไปสี่สิบห่างมาก
เฮ้ยเส้นอินเวดอินเวดอะมีอินเวดอะมีเส้นอินเวดอะมี
อยู่ในเมืองแล้วครับลุงเราอยู่ในเมืองแล้ว
กูยางแตกแล้วนะยางหนึ่งแล้วนะสองยางแล้วนะ
ยังไง
สองยางแล้วสองยางแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกมันพวกมันอยู่ตรงกูเลยอยู่ตรงบ้านอินเวดอะแต่ว่าอยู่ไม่เยอะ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 สามยางแล้วไม่เป็นไรกูเกมแล้วเดี๋ยวกูถ่วงให้สุดเวลามึงต้องหาตัวหลุดเพิ่มเซิร์ฟคือช้าไปเว้ยเดินเกมช้าไป
เออได้ยินอยู่ก็มากินมากินไอ้เช็คเนี่ยมายังอ่ะ
ไปเลยไปเลยกำลังเข้าพี่
เดินเกมช้าเว้ยพวกมึงอ่ะเดินเกมช้าไป
ยังจะต้องไปเลยนะพี่
เนี่ย
มันต้องหาเลยนะตอนนี้
ใช่มันต้องหาเลยกูแตกหมดแล้ว
กูหามาดิมึงขับหามาดิ
ไม่แต่ฟังก่อนตอนนี้คน
เข้าไป
คนเราขาดสองคนนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
เยอะมากตอนนี้ก็เยอะมากๆแล้วไอ้เหี้ยมันไปไล่เคสเพื่อนกัน
ใช่มันไล่เคสเพื่อนเซิร์ฟมันรอมึงรอคนขาดอย่างเดียวเว้ยเกมแล้วเกมแล้ว
หน้ากระดาษกลางหน้ากระดาษ
แม่งโคตรแม่นเลยไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะแม่นสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งแม่นจริงเว้ย
ขออนุญาตค้นตัวครับ
โคตรแม่น ไอ้เหี้ยเจอทุกแยกอ่ะหนีไม่รอดจริงเว้ยเจอแม่งทุกที่เลยอ่ะ
ใครจะเป็นคน report มันจะพูดซ้อนกันทำไม
เอ้ยนึกว่าเก่งเนี่ยไล่กากไอ้เหี้ยกากของศพมันเท่าไหร่นะปรับเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งครับ
เป้ากลางจอไปใช้กันทุกคนแหละเป้ากลางจอ เคสกูสิบดาวอ่ะไอ้เหี้ย
กูรอดกูรอดกูรอด
อันนี้โดนอะไรบ้างครับสามหมื่นอ่ะ ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ไม่ไม่ได้ยินเลย กระซิบเหรอ
ได้ได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยิน
อุ้มถุงศพครับ
อ๋ออุ้มกระสอบอ๋ออุ้มกระถุงศพโอเค
ขออนุญาตเจลครับ